สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่มุมมองดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ในวันเสาร์ที่ 22 มกราคมนะครับ 2022 วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับมาดูดัชนีตลาดหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ว่าพอปิดสัปดาห์แล้วจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มกันที่ DOW JONES ก่อนนะครับ ผมใช้เหมือนเดิมนะครับ กราฟรายสัปดาห์คือกราฟ week จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 4 เส้นนะครับ ที่เห็นเส้นสีส้มคือเส้น 25 สีฟ้า 50 สีเหลือง 100 แล้วก็เส้นสีม่วงเป็นเส้น 200 นะครับ เราจะเห็นว่า DOW JONES ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีแท่งแดงยาวปริ๊ดนะครับ ปรับตัวลงมานะครับ ถึง จบปิดตลาดอยู่ที่ 34265 นะครับ ซึ่ง มีความน่าสนใจและในแง่ของคือถ้าเกิดใครได้ขายไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าได้ไปจังหวะที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ดัชนีค่อนสูงนะครับคำถามต่อมาคือนะ ต่อไปวันจันทร์นี้ครับ เราจะวางแผนการลงทุนยังไงดีนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นแล้วก็จะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจากเฟดนะครับ ซึ่งการประชุมก็จะเกิดขึ้นใน อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ ทีนี้อันนั้นเราก็เขาเรียกอะไรดีคนก็มีความกังวลว่าอาจจะมีการปรับนโยบายอะไรต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือวางแผนแล้วกันนะครับ ทีนี้มันจะมีบริเวณหนึ่งนะครับ ที่เป็นแนวรับก็คือประมาณ 33680 ครับ นี่นะเส้นนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดใครโอเคนะครับ มันน่าจะพอรับได้ ไม้แรกนะครับสำหรับ DOW JONES นะถ้าใครชอบนะครับ ไม้ถัดไปก็อยู่ที่ประมาณ 32,700 ทีนี้เนื่องจากมันใกล้กันมากนะครับไอ้2ตำแหน่งเนี้ยจะเลือกสักตำแหน่งเดียวก็ได้ ก็คือจะเอา33680 ก็ได้ หรือจะเป็น 32700 ก็ได้ ก็ไม่ขัดกันนะครับ อีกจุดหนึ่งถ้ามันลงไปอีกนะครับ ผมมองว่า แถวๆ 30,000 30,750 ตรงเนี้ยจุดสีเหลืองตรงเนี้ยครับ หรือ 30,000 ถ้วนตรงประมาณ 33,555 ตรงช่วงนี้นะครับ เอาง่ายๆ 30,500 แล้วกันจำง่ายดี เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับสำหรับในการวางไม้2นะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกลงมาไม้3ก็ประมาณ 28,500 นะครับ เส้นสีม่วงตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น3ไม้นะครับ โดยคร่าวๆคำถามคือเราควรรอแบบรอไปเลยไหมก็แล้วแต่นะครับ คือถ้าเกิดกระสุนเราจำกัด เราไม่รีบเราจะรอจนถึงนั้นก็ได้ แต่มันจะลงไปไม่ถึงก็ได้นะครับ หมายความว่าลงปุ๊บปรับฐานปรากฏว่าเฟดบอกว่าไม่ได้มีนโยบายแบบ ตึงในการปรับดอกเบี้ยแบบมโหฬารมาก ตลาดจะดึงกลับก็คือมีแรงซื้อกลับมโหฬารอีกก็เป็นไปได้ครับมัน มีหลายปัจจัยครับเราคาดเดาตลาดไม่ได้จริงๆในแง่ของถ้าเกิดเราพยายามจะคาดเดานะครับ ต่อมาเราข้ามไปดูที่ตัว ดัชนีอย่าง S&P 500 นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีหลักๆนะครับที่เราดูกัน เราก็จะพบว่าตัวดัชนี 500 S&P 500 นะครับ มีการปรับตัวลงมานะครับ เห็นไหมหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 25 แล้วที่ผมชอบบอก คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการหลุด 25 เนี่ย มันก็จะลงไปที่ 50 ซึ่งผมคิดว่างวดนี้ลงไปถึง 50 เพราะงั้น S&P 500 สำหรับผมนะ ผมว่าไม้แรกที่พอน่าสนใจเลยอยู่ที่โซน นี้ โซนไอ้ที่เส้นเนี้ย เส้นค่าเฉลี่ย50 สัปดาห์อยู่ที่มัน 4350 โดยประมาณนะครับ เพราะงั้นก็จะเป็นโซนช่วงแล้วกัน 4,300 จนถึง 4,500 เนี่ยสำหรับผมเป็นโซนที่ S&P 500 น่าเก็บไม้แรกนะครับ ไม้ที่ 2 ก็จะเป็นประมาณ 4,100 4,125 ไม้ที่ 2 นะครับ แต่ถ้าหลุดอีกก็จะไปถึงประมาณสัก 3,800 นะครับ ซึ่งถ้า 3,800 เนี่ย มันจะต้องย้อนกลับไปถึงประมาณ ต้นปี 2021 นะครับ ก็คือต้นปีที่แล้วนั่นเอง แต่มีบางคนมีบางสำนักเรียกว่ามี เราอ่านข่าวมาเนาะเขาบอกว่ามีการปรับฐานลงได้ถึง 48% ใน S&P 500 เนี่ย เราก็มาดูนะครับว่าไอ้ปรับฐาน 48% ของเขาเนี่ย มันจะลงไปได้ลึกแค่ไหนนะครับ ก็ อันนี้นะครับ ปรับฐาน 45% จากวันนี้นะ จากราคาวันนี้ที่ล่าสุดวันศุกร์ ก็ถ้าปรับไปถึง 48% ก็ลงไปถึงตอนช่วงโควิดนะครับ ซึ่งมัน น่าจะยากนะในความเห็นผม ทีนี้ในความเห็นผมเองคิดว่ามันจะลงไปได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูนิสัย S&P 500 แล้วกัน มันมักจะเกาะเส้นค่าเฉลี่ย 50 ไม่ค่อยหลุด หรืออย่างเลวร้ายสุดเนี่ย มันจะไปจ่อๆที่เส้น1ค่าเฉลี่ย 100 ก่อนครับ เพราะงั้นถ้าเราง่ายๆนะ เอา 100 ก่อนแล้วกันนะครับ จากวันนี้เนาะ ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะมีการปรับฐานประมาณ 10-15% นับจากวันนี้นะ คือจริงๆมันก็ปรับฐานมาตั้งเยอะแล้วนะครับ เนี่ยมันปรับฐานมา ถ้านับนี่ก็ประมาณ 8-9% แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเอาจุดจากจุดสูงสุดเนี่ยครับ ลงไปถึง 20% ก็จะไปถึงเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์นะ เพราะงั้น ไอ้ตรง 3,800 เนี่ย ผมว่ามีโอกาส โอเคอาจจะไม่มากแต่มีโอกาส ถ้ามันจะลงไปถึงนะครับ เพราะงั้นแล้วแต่นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันสำหรับใครที่สนใจจะแบ่งไม้นะครับ เราข้ามกันไปต่อที่ดัชนี NASDAQ นะครับ NASDAQ นี่เขาเรียกว่าลงมาก่อนเพื่อนแล้ว ก็คือ DOW JONES กับ S&P 500 ยังคงแบบสงวนท่าที เนี่ยเราดูนะครับ DOW JONES นะ DOW JONES ลงมานิดหน่อยนะครับ จากเส้นค่าเฉลี่ย 50 ส่วน S&P 500 เนี่ย ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงเส้นค่าเฉลี่ย 50 แต่ว่า NASDAQ เนี่ย ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์นะครับ เพราะงั้นสำหรับผม NASDAQ นะ ถ้าใครชอบนะครับในหุ้นเทคในระยะยาวนะครับ ซึ่งผมว่ามันไปต่อได้นะ อันนี้ก็คือตัวบ่งชี้หุ้นเทค Big Tech ครับ ผมว่าไม้แรกเนี่ย ถามว่าตรงนี้ซื้อได้ไหม จริงๆก็ได้นะ คือตรงนี้มันเป็นแนวต้านสำคัญเนาะ แล้วมันก็หลุดรับไปแล้ว หลุดตรงนี้แนวต้านก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นแนวรับนะครับ มันก็หลุดไปแล้วนะ ทีนี้ถามว่าถ้าได้ซื้อวันศุกร์ก็ถือว่าโอเค คือเราได้ราคาดีนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมมองเลยนะ ถ้าเกิดมีการปรับฐานจริงเนี่ย มองไปที่แถวๆตรงนี้เลยครับ 12,500 ซึ่งสมัยก่อนนู่นนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงต้นปีหลัง ตรุษจีนนะครับถ้าใครจำกันได้ มีการปรับฐานลงมาเยอะมากเยอะมากจนแบบทุกคนใจแป้วเลยนะครับ ซึ่งตรงนั้นน่ะก็คือประมาณ 12,500 โดยประมาณนะครับ โดยเลขกลมๆ อาจจะไม่ตรงเป๊ะ เพราะงั้นตรงนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เฮ้ยมันจะกลับมาย้อนเวลากลับไปถึงแนวรับตรงนี้แนวเดิมหรือเปล่า ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะงั้น ถ้าซื้อตรงนี้มาแล้วก็รอดูที่ตรง 12,500 ถึง 13,000 นะครับ ตรงนี้น่าสนใจ หรือถ้าเกิดใครบอกว่ามันจะลงไปถึงขั้นนั้นเหรอ จะรับที่ 13,500 ก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับ เนี่ยโซนเนี้ยจริงๆรับได้หมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นโซนที่ค่อนข้างจะแน่นนะครับสำหรับ NASDAQ นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะลงมาถึง 10,000 นิดๆนะ มันน่าจะยากแต่ก็บอกไม่ได้แต่เอาเป็นว่า 100 เนี่ยมีโอกาสได้เห็น ในความเห็นผมน่าจะสัก 25-30% นะครับ มีโอกาสได้เห็นนะครับสำหรับเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ เอาละต่อไปเราก็ข้ามมาที่หุ้นจีนกันนะครับ ตัว HSI 300 นะครับ ซึ่งเราได้ตี trend line ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นหรือตามมาทุกเดือน เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเนี่ย CSI 300 เนี่ยทำหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไม่ดีนะ ไม่ดีในที่หมายความว่า บ่งชี้เป็นขาลงโดยค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับ ทีนี้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ โดยที่เจอแนวต้านใกล้ๆจุดเดิมแถวๆประมาณสัก 4,800 โดยประมาณ ก็คือยังอยู่ใน trend line ที่ผมตีตรงนี้ไว้อยู่นะครับ ยังไม่หลุด ก็คือหมายความว่ามันตอนนี้มันสภาพแบบเป็นขาลงแล้วแหละ แต่ว่ามันยังมีแรงพยุงอยู่ ทีนี้ ความสำคัญของผมที่มองนะครับ คือผมว่า ถ้ามีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ปัจจัยการเมือง หรือปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มาเป็นแรงแบบ กดดันในส่วนของตัว ด้านนี้อยู่นะครับ ผมก็คิดว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ CSI 300 จะหลุดนะ คือผมให้ติดตามตรงนี้แล้วกัน 4,700 ถ้วนน่ะ คือถ้ามันหลุดอ่ะ 4,600 4,610 น่าจะได้เห็น เพราะงั้นถ้าใครมีหุ้นจีนคือซื้อตรงนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องซื้อเพิ่ม รอดูแถว 4650 หรือถ้าเกิดใครยังไม่มียังสองจิตสองใจเนี่ย ผมว่าแถวๆสัก 4,600 4,650 เนี่ยน่าสนใจนะ มันเป็นโซนที่ผมว่าน่าจะไปถึงได้นะ เพราะมันหลุดไอ้เส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ไปแล้วครับ ต่อไปนะครับก็มาดูฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งเนี่ย คือหลายๆคนถามมา คือมันมีแรงซื้อกลับมาค่อนข้างเยอะ คือเนี่ยครับควักกลับขึ้นมาเลยเป็นรูปถ้วยเลยนะครับ แล้วความสำคัญของมันก็คือว่าไอ้รูปถ้วยเนี่ยมัน1นะครับ เมื่อเราคุยกัน2 อาทิตย์แล้วถ้าใครจำได้คือ1มันทะลุ trend line ใช่ไหม trend line ที่ผมตีไว้เนี่ย1ทะลุนะครับแล้วเป็นแท่งเขียวยาวด้วย อันนี้น่าสนใจที่2คือ มีแท่งเขียวอีกนะครับ และยังทะลุเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์อีกนะครับ แต่ แนวรับฟิโบนัชชีนะครับ ตรง retracement เนี่ยที่ 0.382 เนี่ยแถวๆ 25,000 ถ้วนนะครับ โดยประมาณแล้วกันโดยเลขกลมๆเนี่ย มันยังชนอยู่ มันยังชนอยู่นะครับ ถ้าใครจำตะกี้ได้นะครับ มันจะมีเส้นเหลืองเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์ ซึ่งสำหรับผมแล้วผมให้มันเป็นตัวแนวเปลี่ยนเทรนอะคือแบบ มีความน่าเชื่อถือมากในการเปลี่ยนเทรนเพราะงั้น ถามผมนะ ถ้าเกิดใครอยากจะเอาแบบเข้าจีนแบบชัวร์ๆเลยนะ แบบว่าฮ่องกงเนี่ยแบบอยากให้มันแบบเป็น sentiment ที่แบบค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ผมว่าลองพิจารณานะครับ ดูว่ามันผ่าน 26,000 ไปได้หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือ 26,000 ได้อย่างมั่นคงนะ หรือแม้แต่ทะลุเส้นนี้นะครับ 26,500 เนี่ยผมว่าน่าจะขาขึ้นแบบ ร้อยละ 80-90 แล้วอะสำหรับหุ้นจีนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยครับถ้าเกิด เราลองมาดูเนาะคือ ตรงนี้มันยกโลสูงขึ้นนะครับ แต่เนี้ยมันยังไม่เป็นแบบนั้น pattern อาจจะเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ คือขึ้นใช่ไหมแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นชนแล้วก็ย่อแล้วก็ขึ้นทะลุอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะงั้น มันคงจะไม่ขึ้นทีเดียวแบบโป้งเดียวผมคิดว่ายังไงมันต้องขึ้นแล้วต้องย่อก่อนนะครับ มันไม่น่าจะขึ้นทีเดียวนะครับสำหรับตัวหุ้นห่างเสงแต่ว่า ตอนนี้เราก็เห็นเหมือนกับมันมีแสงสว่างเล็กน้อยในปลายอุโมงค์แล้วว่าหุ้นห่างเสงมันน่าจะมีแรงซื้อกลับมาได้แล้ว ห่างเสงเทคล่ะเป็นยังไง คือต้องบอกว่าห่างเสงเทคเนี่ยก็คือ tech ล้วนๆในของกลุ่มฮ่องกงนะครับ แต่ว่ามันยังชน trend line ตรงนี้อยู่นะครับ ก็คืออยู่ที่ 5915 นะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันยังไม่ใช่ขาขึ้นแน่ๆ แล้วยังไม่มีความเป็นขาขึ้นเลย เพราะว่า 6,200 เนี่ยต้องทะลุก่อนจริงๆมันก็ใกล้กันนะห่างเสียง index เนี่ย ก็คือประมาณสักอันนั้น 26,000 ใช่ไหมอันนี้ต้อง 6,200 นะครับ คือถ้ายังไงอ่ะห่างเสียงเทคอ่ะไม่สามารถยืนเหนือ 6,200 ได้ ผมว่ายังไงก็ยังเป็นขาลงอยู่แบบ 100% อ่ะนี่ก็ยังขาลงอยู่นะครับ อาจจะขึ้นพอลงต่อเพราะงั้น มุมมองในจีนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมมองห่างเสียงดูดีสุด รองลงมาก็ เป็นห่างเสียงเทคแต่ว่าห่างเสียงเทคกับ CSI 300ผมว่ามันก็ใกล้กันนะคือมันยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นขาลงอยู่นะประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อมานะครับเราข้ามมาดูกันที่ดัชนีนิเคอีนะครับนิเคอีเนี่ยหลุดสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือลงมาทดสอบแถวๆ 20,000 ใกล้ 27,000 แล้วแต่ยังไม่ถึงถึงไหม ยังไม่ถึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมแนะนำว่าน่าซื้อนะครับก็คือ 27,000 เราเคยแนะนำ 28,000 ไปแล้วใช่ไหมครับถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อก็หรือซื้อไปแล้วนะครับก็ 27,000 เนี่ย ติดปลายนวมไปอีกสักไม้หนึ่งนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อาจจะแบ่งไม้ซอยย่อยอีกเป็น 26,000 ซึ่ง 26,000 เนี่ยดู ก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าหลุด 27,000 แต่ตอนนี้ผมว่า 27,000 แน่นกว่านะครับเพราะงั้น 27,000 น่าเข้ากว่านะครับไม่ต้องรอถึง 26,000 27,000 เนี่ยเข้าได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบญี่ปุ่นนะแต่ว่า ถ้าหลุดล่ะ คือแนวโน้มหลุดก็คือประมาณว่าเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบ double top เนาะขึ้นลงขึ้นแล้วก็ลงใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าหลุดเนี่ยนี่เลยครับตรงนี้เลยครับ 24,000 นะ 20,000 23,000 ปลายๆ 24,400 นะครับ 24,000 โทษ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม้ใหญ่ที่น่าจะเก็บแล้วก็เป็นจุดที่ เป็นแนวรับใหญ่สำคัญมากๆก็คือเป็นเส้นค่าเฉลี่ย200สัปดาห์นะครับสำหรับนิเคอี ต่อมานะครับเราข้ามกันมาที่KOSPIนะครับเกาหลีชัดเจนเกาหลีชัดเจนก็คือทำ double top ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับอันนี้คือเป็นขาลงต่อเนื่องแล้วนะครับหมายความว่า มันเคยขึ้นมาก็จริงแต่ตอนนี้มันกำลังทำเทรนขาลงนะครับ ทำไมผมถึงคิดว่าเป็นเทรนขาลงนะครับก็เพราะว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเราตีเส้นนะครับ อันนี้เป็นเส้นสมมุติ trend line นั่นแหละ มันคือมันขึ้นแล้วก็ไม่ผ่านลงนะครับ แล้วก็มา sideway ขึ้นแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ลง เพราะฉะนั้น นี่แหละก็คือแนวโน้มที่จะเป็นขาลงนะครับ ทีนี้มันจะลงสุดได้เท่าไหร่ มันทะลุแนวรับตรงนี้ไปแล้วนะครับ เพราะงั้นผมมองว่ารับถัดไปเนี่ยควรจะเป็นรับที่มีความหนาแน่นนิดนึง ถ้าเราดูจากแท่งเทียนแล้วกันนะครับ ถ้าเราจะดูถึงแนวรับที่มันหนาแน่นนิดนึงเนี่ย ก็ควรจะไปแถวๆนี้ ตรงนี้นะครับ หรือประมาณ 2,600 จุดโดยประมาณนะครับ พอผ่าน 2,600 จุดไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็น 2,375 แถวๆโซนเนี่ยครับ ที่ราคามันค่อนข้างจะแน่นหรือโซนเนี่ยครับ 2,450 เพราะงั้นสรุปนะครับ หุ้นเกาหลีใต้นะครับ ถ้าหลุด ตอนนี้หลุดไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วก็ไม่เป็นไร ทีนี้ผมอยากให้ ไปรับนะครับ แนวแรกที่ประมาณสัก 2,600 โดยประมาณนะครับ จากนั้นก็จะเป็น 2,450 นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเผื่อลืม โซนแถวนี้นะครับที่พอน่าจะเข้าได้สำหรับตัวเกาหลีใต้นะครับ ก็ลองแบ่งไม้กันดูนะครับ ต่อมาเราข้ามกันมาที่ SENSEX นะครับ หรือ ดัชนีตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยมัน ขึ้นตลอดเลยนะครับ แล้วช่วงที่ลงเนี่ยก็ลงไปพักไม่ถึงเส้นค่าเฉลี่ย 50 สัปดาห์ด้วย ก็คือลงมา 25 ปุ๊บนิดหน่อยแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ แต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย อะไรก็ตามที่มันยืนอยู่เนี่ยเส้น 25 เยอะเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัวลงนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ปรับมาลงที่ เส้นค่าเฉลี่ย 25 พอดีอยู่ที่ประมาณ 58,000 นิดๆนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจคือ ถ้าสำหรับผมเองนะในเชิงการลงทุนเนี่ย ผมก็ยังเน้นที่ตรงหัวใจนะครับ โอเคเราได้คอยครั้งแรกเนี่ยที่ 57,000 ใช่ไหม ถ้าใครตามทันประมาณ 57,000 ทีนี้ ความ มันแบ่งเป็น2ทางแล้วกันครับ ถ้าเกิดใครถือยาวได้ 57,000 เข้าไม้ไม่เยอะนะครับ อาจจะถือต่อ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะไปซื้อแบบที่คือขายแล้วไปซื้อจุดข้างล่างเนี่ย ถ้าสมมติงวดนี้นะครับ ราคามันลงมาแบบ เขาเรียกหลุด 50,000 58,000 อย่างง่ายดายผมว่าอาจจะตัดใจขายส่วนหนึ่งหรือขายทั้งหมดไปก่อนก็ได้ที่ 57,000 นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อเลยเนี่ยก็ไปรอลุ้นที่ 55,000 กับ 52,500 นะครับ ซึ่ง แนว 52,500 เนี่ยผมชอบสุด คือถ้ามันลงมาถึงจุดเนี้ยผมว่าผมอาจจะลงทุนเอง 52,500 นะครับ แล้วก็ไปวายทีที่ประมาณ 47,000 48,000 ถ้าลงไปถึงตรงนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นไม้ช่วงที่ผมจะลงเอง ถ้าเกิดใครแบบ รอไม่ไหวอาจจะไม่ถึงหรือว่า ไม่เป็นไรรับความเสี่ยงได้ก็ ช่วง 50,000 55,000 ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นส่วนของ SET นะครับ SET ดัชนีหุ้นไทย ตอนนี้เราจะเห็นว่าหุ้นไทยเนี่ยทำ pattern ที่เรียกว่าขาขึ้นโดยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทะลุแนวต้านตรงนี้มาแล้วด้วยนะครับ ก่อนที่จะเจอเป็นเขาเรียกว่าแท่งเทียนใหญ่กลืนกินแท่งเขียวนะครับ หรือเรียกว่า bearish engulfing นะครับ ไอ้แท่งแดงนะครับ ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ดี ไม่ดีหมายความว่ามีโอกาสที่ดัชนีเนี่ยจะปรับตัวลงมาได้นะครับ ซึ่งมันก็ปรับตัวลงมาโดยที่มันยังอยู่ในช่วงโซนแนวรับที่สำคัญอยู่ก็คือแถวๆประมาณ 1,650 โดยประมาณนะครับ สำหรับคนไม่มีของเลยเนี่ยก็ไม่ควรทำอะไรแล้วครับ ไม่ควรซื้อนะครับ ส่วนใครอยากจะขายเนี่ยใครที่ซื้อมาตั้งแต่โซนเนี้ยถามว่าขายไหมก็ขายได้นะครับ แต่ว่า ผมว่ามันยังไม่หลุดขาขึ้นนะคือคำว่าหลุดขาขึ้นคือมันต้องหลุดต่ำกว่าพันในขาขึ้นโซนนี้นะครับ มันจะต้องหลุดต่ำกว่า 1,620 คือถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะเสีย sentiment ขาขึ้นได้ ก็จะทำให้มันอาจจะลงไปพักที่ 1,600 1,560 ได้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยผมมองว่าค่อยไปรับแถวๆไม้แรกที่ 1555 ไม้ 2 ที่ 1450เนี่ยยังพอน่าสนใจมากกว่า ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะขายก็ขายได้เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน สรุปอีกที หุ้นไทยตอนนี้ถ้าเป็น SET ถ้าใครยังไม่มีของเลยอย่าเพิ่งซื้อไปรอแถวๆสัก 155 กับ 1450 นะครับโซนนี้ แต่ใครอยากจะขายขายตรงนี้เลย หรือขายส่วนหนึ่งแล้วก็ไปขายช่วงหนึ่งรอลุ้นที่ประมาณสัก 1,720 นี่นะครับ 1722 กับ 1766 นะครับ เป็นไม้ถัดๆไปนะครับ ต่อไปเรามาที่เวียดนามนะครับ ในส่วนของเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นดัชนีที่คล้ายๆอินเดีย คือมันไปจ่อแต่ว่าไม่หลุดนะครับเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับ แต่ว่ามันเริ่มจะทำเหมือนเป็นแบบ double top นะครับ อันนี้ครับ1 top 2 top แล้วนี่เหมือน top สั้นๆ อีก 3 top นะครับ เป็น triple top หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าการที่มันไม่มีแรงขึ้นเนี่ย มันก็บ่งบอกว่ามันก็พร้อมจะแรงเทขายนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครลงทุนในเวียดนามอยู่แล้วเนี่ยครับ ใครได้ทุนมาค่อนข้างจะสูงตรงเนี้ย ถ้ากลัวว่ามันจะปรับฐานลงเนี่ยอาจจะรินขายไปก่อนก็ได้สักครึ่งหนึ่ง30%แล้วแต่นะครับ แล้วลองมาวัดใจกันตรงแถวๆสัก 1430 อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ ถ้าใครอยากจะเก็บอ่ะก็อะลุ่มอล่วยพอเก็บได้นะครับ ในโซนประมาณ1,400 กว่าๆนิดๆเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันก็คือ 1350 หรือ 1355 นะครับ ที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากส่วนตัวผมเองนะ คือ มันขึ้นมาเยอะมากครับ เห็นกราฟแล้วกลัวๆนะครับ ถ้าเอาแบบนี้เอาเพื่อความชัวร์นะ ประมาณ 1,200 เนี่ยน่าสนใจ อันนี้ตัวผมเองนะ 1,200 1,250 เนี่ยน่าสนใจ เพราะงั้นถ้ามันลงมา เนื่องจากผมไม่มีหุ้นเวียดนามนะครับ แต่ว่าถ้ามันลงมาถึงโซนเนี้ยก็ผมว่าผมจะเก็บเองแหละนะครับ โซนนี้นะ หรือว่า ถ้าลงมาตรงนี้อาจจะเก็บน้อยๆหน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกที แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นยุโรปนะครับเป็นดัชนีสุดท้ายแล้ว ยุโรปเนี่ยก็เราพบว่ามันไม่ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับในตัว Sto 50 แล้วก็มีการพักฐานลงมาที่เส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับแต่ไม่หลุดนะครับก็คือมีแรงซื้อไปต่อ จุดนี้ก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นยาวๆอยู่นะครับยังไม่มีความวิตกว่ามันจะเป็นขาลงอะไรหรือเปล่านะครับเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะ follow นะครับ follow buy ผมก็แนะนำจุดแรกที่ประมาณสัก 4,050 หรือ 4,000 ถ้วนนะครับจุดที่ 2 ก็ 3,650 นะครับสำหรับหุ้นยุโรปก็ยังเป็นดัชนีจุดเท่าเดิมอยู่นะครับ ต่อมา Sto 600 นะครับ Sto 600 ก็ใกล้ภาพใกล้เคียงกันมากนะครับก็คือไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย 25 สัปดาห์นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใครสนใจก็จะมีจุดที่ 452 นะครับหรือ 450 434 นะครับอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น 410 นะครับสำหรับคอยทยอยเก็บตัว หุ้นยุโรปตัวเล็ก Sto 600 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมดัชนีทั้งหมดนะครับที่เรานำมาฝากกันในอาทิตย์นี้นะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ฝากขายของนิดนึงครับสำหรับ ตัวคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงนะครับซึ่งผมตั้งใจจะทำขึ้นมาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับที่ต้องการจริงจังในเรื่องของการลงทุนนะครับโดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย8หัวข้อใหญ่8หัวข้อย่อยแล้วกันแต่ว่าเป็นในกรอบ5หัวข้อใหญ่นะครับซึ่งมันจะมีตั้งแต่เรื่องของข้อที่1กับข้อที่2ซึ่งผมว่าจำเป็นมากๆอาจจะคนอาจจะไม่ค่อย เน้นนะครับแต่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือเรื่องของ money management นะครับแล้วก็เรื่องจิตวิทยาการลงทุนซึ่งการที่เราจะเข้าใจการลงทุนที่ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจสินทรัพย์ก่อนนะครับดูว่าในแง่ของผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เราจะได้รับจากการลงทุนในแต่ละสินทรัพย์เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้วางแผนแบ่งหน้าตักในการลงทุนสำหรับตัวเราเองที่เหมาะได้นะครับอันที่2ก็เป็นจิตวิทยาการลงทุนนะครับคือปกติแล้วเนี่ย แม้ว่าจะเรารู้เทคนิคกราฟรู้งบการเงินรู้พื้นฐานทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือใจของเราครับที่บางทีเนี่ยเราไม่เคยคุยกันหรือว่าเราไม่เคย เข้าใจตัวเราเองนะครับเพราะงั้นจิตวิทยาการลงทุนเนี่ยจะเป็นการบ่งบอกว่า อารมณ์ตลาดคือยังไงวัฏจักรรอบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับจะได้คุยกับตัวเองก่อนเข้าไปลงทุนนะครับหัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานนะครับผมแบ่งออกมาเป็น4หัวข้อย่อยนะครับก็คือเป็นหัวข้อแรกคือ macroeconomic หรือเศรษฐศาสตร์มหภาคนะครับคือเราจะมองเกี่ยวกับตั้งแต่การวางนโยบายรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางนะครับเงินเฟ้ออัตราการจ้างงานนะครับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับพวกนี้จะเป็น เกี่ยวกับกลุ่มที่จะ ผลักดันให้เศรษฐกิจแต่ละประเทศเนี่ยมันหมุนเวียนต่อไปได้ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันนะครับบทเนี้ยผมจะเอามาพูดทั้งหมดว่าดัชนีต่างๆที่เราควรรู้เนี่ยเป็นอะไรนะครับทำให้เราเข้าใจข่าวเศรษฐกิจแล้วก็เข้าใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไปลงทุนเนี่ยมากขึ้นนะครับหัวข้อต่อไปก็จะเป็นกองทุนนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่มั่นใจในการลงทุนนะครับ ก็จะมีกองทุนนะครับที่เหมือนกับออกแบบมาให้เรานะครับว่าให้เราเริ่มต้นเรียนรู้การลงทุนก่อนนะครับซึ่งผมจะ พูดทั้งหมดเลยนะครับกับการลงทุนว่าจะเป็น กองทุนมีกี่ประเภทเจาะลึกวิธีการเลือกลงทุนนะครับ การอ่าน Fund Fact Sheet นะครับว่ามันจะต้องอ่านยังไงนะครับ ถึงจะสามารถตีความได้ว่ามันเหมาะกับเราไหมนะครับ การเปรียบเทียบกองทุน กลยุทธ์การเข้าซื้อหรือการขายรินกำไรออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เป็นการเลือกโบรกเกอร์ที่อาจจะเหมาะกับเรา หรือว่ามีโบรกเกอร์ไหนที่อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับ ก็จะพูดกันในหัวข้อ 3.2 หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ก็คือจริงๆมันสามารถใช้ได้ทั้งหุ้นไทยแล้วก็หุ้นนอกนะครับ แต่ผมก็จะพูดโดยภาพรวมทั้งหมดนะครับว่าแต่ละประเภทของหุ้นเนี่ยหุ้นมีกี่ประเภทนะครับ ข้อดีข้อด้อยเป็นยังไง อุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละบริษัทเนี่ย เช่น กลุ่มบริษัทกลุ่ม ทางการเงินธนาคารนะครับ กลุ่มน้ำมันพลังงาน กลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันเคลื่อนไหวยังไงในรอบเศรษฐกิจนะครับ การจะหาหุ้นเนี่ยมีเทคนิคยังไง เช่นมองแบบ top down หรือมองขึ้นแบบ bottom up นะครับ ก็จะมีแต่ละวิธีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์โมเดล business ของตัว business model ในแต่ละธุรกิจนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับ การประเมินมูลค่าหุ้นอันนี้จำเป็นนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ไปซื้อหุ้นที่มันแพงเกินไป หรือว่าโอเคมันแพงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารับได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็การเลือกโบรกนะครับ การทำเขาเรียกว่าการดูเรื่องของ corporate action ว่าบริษัทจะออกประกาศเนี่ยปันผลหรือว่าการเพิ่มทุนเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็รวมถึงครอบคลุมถึงดัชนีอะไรบ้างที่เราควรดูในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายในพื้นฐานก็คือการอ่านงบการเงิน ซึ่งค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับ งบการเงินก็เหมือนกับการตรวจเช็คสุขภาพทางธุรกิจนะครับ เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้ สุขภาพทางการเงินเขาเป็นยังไงเนี่ยเราไปเลือกซื้อเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อที่4นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบมาก อาจจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็นหลักในการ ลงทุนเลยก็ว่าได้ครับ ก็คือกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับ โดยผมจะใช้โปรแกรม TradingView เนี่ยเข้ามาประกอบการสอนนะครับ ก็จะพูดถึงตั้งแต่ แท่งเทียนเป็นยังไงนะครับ chart pattern เป็นยังไงนะครับ การหาแนวรับแนวต้านนะครับ ทฤษฎี Dow Theory เป็นยังไง การใช้เครื่องมือ indicator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น MACD RSI เนี่ยเคยได้ยินเอ๊ะมันคืออะไรอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องครับ ผมจะเอาเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ครับมาอธิบายฟังให้หมดเลยนะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็เหมาะกับเรายังไงนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แต่ว่าการรู้ไว้แล้วนำมาใช้ที่เหมาะกับเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ เกี่ยวกับว่ากลยุทธ์ส่วนตัวที่ผมใช้ลงทุนเนี่ยผมเอามาจากไหนอ่านข่าวที่ไหนต้องตามอะไรนะครับ หรือว่าพอมีการกรองข้อมูลไหนให้เราแบบไม่ต้องอ่านเยอะบ้างครับ ก็จะเป็นหัวข้อที่5นะครับที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นคัมภีร์หนีดอยใน 20 ชั่วโมงสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์ ในทุกประเภทนะครับ อาจจะไม่มีคริปโตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง ยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะตกเพียงชั่วโมงละ 200 บาทเท่านั้น เราสามารถเลือกเรียนได้นะครับ เช่นเรียนหัวข้อแค่หัวข้อ 4 ก็คือ 4 ชั่วโมงกราฟเทคนิคเป็น 800 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครสนใจนะครับก็ แอดไลน์มานะครับที่ไลน์นี้หรือว่าจะยิง QR code มาสอบถามกันก็ได้นะครับ เวลาเรียนก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ เพราะผมจะมีบันทึกเป็นวิดีโอไว้นะครับ เรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะเรียนเท่าไหร่กี่รอบก็ได้นะครับ มีอะไรก็มาถามกันที่ไลน์ได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่า เรียนไปแล้วไม่เข้าใจไม่มีใครบอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับสำหรับคัมภีร์หนีดอยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังจนจบเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ